สวัสดีครับ พ้อกับอ้ายเด่นคือเก่าครับมื้อนี้ หลังจากอ้ายเด่นกลับมาจากภูเก็ตครับ อ้ายเด่นได้สะตอมานำครับพี่น้อง ก็เลยสิเฮ็ดเมนูตำเกาเหลากุ้งสดครับ ใส่สะตอ นี่อ้ายเด่นได้สะตอมาจากภาคใต้ ตำเสร็จแล้วครับ อันนี้สิมาโฮยอีก สะใจแล้วก็จะกินกับนำครับพี่น้อง นี่เอาไว้กินกับนำ กุ้งสดๆ ครับพี่น้องครับ ซื้อมาโลหนึ่ง ตัดหัวทำความสะอาดออกเรียบร้อยแล้วนะ ตำใส่น้ำปลาร้า บักพริกสองอย่างครับ พริกดิบพริกแห้งครับ ผักเฮาก็มีสลัดคอส มีกระถินเนาะนิดหน่อย แล้วก็บัวบกบ่ เขาเอิ้นอิหยัง ลืมจำชื่อบ่ได้ครับ มาครับมา ฝากขอบคุณผู้เข้ามารับชมติดตามเนาะ ช่องอ้ายเด่น กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้เด่นครับเด้อ เมนูแซ่บๆ ครับพี่น้อง อุ้ย ใสๆ สดๆ เลย เด้งๆ ครับ ตำแบบเกาเหลาครับ ใส่น้ำปลาแดกนัวๆ ครับพี่น้อง มากินเลย จวดเลย จวดเลย ซดแกล้มสะตอ แกงใส่น้ำปลาแดก หวานอ่ะ โอ้ กุ้งสดดีครับ สะตอสดๆ ครับพี่น้อง กุ้งทำความสะอาดออก ล้างออกอย่างดีครับ เอาขี้ออก ขอซดน้ำปลาแดกกับสะตอ สะตอสดๆ เลยนะครับ กินเลย แต่ว่าเวลาเรากินเข้าไปมันจะแบบหืนกว่า มันสุกแล้ว ซดน้ำปลาแดก มาครับพี่น้องมา จวดๆ แล้วกัน สุดคำบรรยาย โอ้ย เผ็ดๆ บัดนี้ กินกับยอดกระถิน สิหวานจ้วยบ่ สะตอใต้ครับ กุ้งสดๆ ทำความสะอาดออกดีๆ แช่เย็นไว้จักหน่อยครับ เด้งๆ แต่ก่อนกินบ่ทันเป็นครับ สะตอนี่ กินไปกินมาติดบาดนี่ โอ้ย แซ่บ ไปผัดก็แซ่บครับ ตอผัดกะปิ เอามากินสดๆ กับพวกกุ้งแช่น้ำปลากับพวกตำพวกนี้ก็แซ่บครับ ขนมจีนก็ได้ ได้เบิด แซ่บ กุ้งก็ไซส์ใหญ่นะ ถือว่าใส่งามเลยครับ ขนาดปลาร้าหน่อย เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้อง อู้ แต่แซ่บ ลองเบิ่งครับเมนูนี้ หวานจั๊วะๆ เพิ่มความส้ม สุดยอด หอม หอมบักนาว เผ็ด ทั้งขวานทั้งเผ็ดพี่น้อง สะตอกรอบๆ โอ้ ไห้แล้ว น้ำตาแตก เผ็ดอีหลี ตาย ตาย ซดสะตอใส่นำกันนะ โอ้ ตาย ตาย น้ำตาแตกพี่น้อง ขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อ พักยก <laughs> โอ้ สุดๆ เผ็ดครับ พุ้นน่ะ แดงจึ่งขึ่งอยู่ พริกหลายไหม โอ้ เป็นเสีย เผ็ดครับ โอ้ เผ็ดครับ จั่งใดกะขอบคุณผู้เข้ามาติดตามรับชมอ้ายเด่นเนาะ หลังจากกลับมาจากภูเก็ตเป็นทริปเที่ยวครับ อ้ายเด่นก็จะเฮ็ดแบบนี้แหละ พากินพาเที่ยวพาเข้าครัว ก็จะมีทริปเที่ยวอยู่ แต่ว่าโดนๆ เทื่อครับเด้อพี่น้อง ส่วนมากก็จะเป็นกิน พากินพาชิมเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ครับ อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ให้อ้ายเด่นครับเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ โอ้ เผ็ดลมออกหูครับ สวัสดีครับ สุดยอดแฮงเผ็ด